คำว่าบ้านไม่สำคัญว่าจะราคาถูกหรือราคาแพง หากแต่มีความรักความเข้าใจของคนในครอบครัว บ้านก็จะได้รับการเติมเต็มจนสมบูรณ์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นสร้างบ้านแสนสุข และมอบโอกาสในการมีบ้านด้วยเงื่อนไขง่ายๆ กับบ้านมือสองธอสโดยกำหนดจัดประมูลขายทรัพย์ เอ็น พี เอ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมนี้ โดยทรัพย์สินที่นำมาประมูลขายครั้งนี้ได้แก่ ที่ดินเปล่า บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด และอาคารพาณิชย์ โดยได้รับส่วนลดสูงถึง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีแคมเปญเงินดาวน์ผ่อนได้ โดยผู้ที่ประมูลซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอสสามารถผ่อนชำระเงินดาวน์นาน สิบสอง เดือน ด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถขอสินเชื่อกับธนาคารได้เต็มจำนวน ผ่อนชำระได้นานสูงสุด สามสิบ ปี นับเป็นเงื่อนไขที่สุดคุ้มที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้มีบ้านที่อบอุ่นเป็นของตัวเอง